ใช่แล้วครับน้อง
เอามากระลองมาให้น้อง
มีมากะลองมาเสิร์ฟค่ะ
เอามากระลองอุ้ย อุ้ยไม่ทันอ่ะขอใหม่ได้ไหมครับขอขอคน landing ใหม่ได้ไหมทันหรือเปล่าเมื่อกี้
มาการองที่นี่เขาจะแบบแปลกๆนิดนึงค่ะ
เออ
ใช่ที่ลงไอที่ลงทวิตเตอร์ไหมคะพี่สาย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันเป็นไอ้นี่ครับ dip dipping ของมัน
ต้อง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 ลองดู
มันต้องจิ้ม
ต้องลองดูค่ะต้องลองดูค่ะ
ทุกคนในนี้คือมืดมาก
อ่ะอ่ะ
ทีนี้ดูสะดุดตาสุด
มาก็ลองแบบใหม่นะคะ
แบบสับเหรอ
แบบสับใหม่
Are you ready?
ชา
ไม่ทุกคนแต่ว่าบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่แหวนมั่นอะไรใดๆนะคะ
นี่นะคะ
อันเนี้ยให้น้องสองคนเพราะว่าวันนั้นนะชาลอตบอกว่าขาดแค่แหวนอย่างเดียวก็
เอาดี
ไหนดูซิ
พอดีเลยอ่ะ
อันนี้คือแหวนอะไรคะ
อันนี้ เธอคือฉันคิดว่าแหวนอะไร ก็แหวนให้ลูกสาวสองคนนะ
เออ
อ่า
เออ
เออ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ให้ลูกชายและลูกสะใภ้
ไม่ได้แล้ว ใครใคร
สวยจัง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
นี่ มีแฟน มีแฟนคลับบอกว่าให้ผัดกันใส่
ทุกคนจิ้นอย่างมีสตินะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลื่นนะคะ
พิษณุโลกเปลือกกล้วยเยอะ
อืม
ตอนนี้ไม่มองไม่ได้แล้วแสบตา ตาแค่ต้องปิดไว้ก่อนนะเพราะว่าเปิด
อ่ะ
นี่นะคะ
โอเค เดี๋ยวให้น้องๆทานข้าวก่อนทุกคนให้น้องทานข้าวก่อนไป
โอเค
นี
อ่ะชาลอตโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
่ นะคะของ นี่ อันนี้น้องชานะคะ
ที่สุดแล้ว ดีนะพี่สายไม่ใส่ในนี้แล้วหนูกินแล้วหนูก็
พี่สาว ฉันคิด
อุ้ย ในนี้มีเป็นเม็ดๆนะ
ไม่ ไม่เราโครู้ไหมเราคิดถึง คืออิงฟ้าเราคิดว่าจะไม่เจอช็อตนั้นหรอก แต่ถ้าชาลอตเราฉันคิดว่าน้องต้องแบบแอบเอาคายออกมาเนี่ย
ต้องกินอ่ะ เออ
แบบ อะไรกันเนี่ย
ชาลอตจะกินเร็วมากเลยปุ๊บเข้าไป
ใช่น้องจะกินเร็วมาก
เผลอๆก็คือลงไปแล้วนะ
อุ้ย
ใช่ ฉันเลยคิดว่าเออฉันไม่เอาดีกว่าให้วางให้เห็นให้น้องชัดเจนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้ก็ลืมเมื่อกี้ไลฟ์ในมามามาดามฟิน
เออ
Official แล้วคนดูสองพันสองพันกว่า
ค่ะ อืม
แล้วก็อ่ะปิดไลฟ์ก่อนเนาะให้น้องกินข้าว
ใช่
ไปค่ะ
แต่กินข้าวกัน
ทุกคนคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กันดูเรื่อยๆเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้